สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูน้องหมานะครับผม น้องหมาอาการแข้งขาอ่อนนะครับผม เดินไม่ได้นะครับ น้องหมาสีเทาตัวนี้นะครับ อาการก็คือแข้งขาอ่อนนะครับ เป็นมา 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็คือลุกเดินไม่ได้นะครับ วันแรก อาการจะขยับตัวไม่ได้นะครับ นอนอยู่กับที่ แต่ตอนนี้เป็นมา 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ผมฉีดยาไป 1 เข็มนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงอาการก่อนนะครับ อาการอาทิตย์แรกก็จะเดินไม่ได้เลยนะครับ ขาหน้าขาหลังอ่อน แม้กระทั่งนอนแบบนี้ก็นอนไม่ได้นะครับ น้องหมาจะนอนอยู่ท่านี้เลยนะครับผม ท่านี้เลย เงยหัวไม่ขึ้นนะครับ ต้องจับให้นอนนะครับผม วันแรกนะครับ ผมให้กินยาลดไข้นะครับผม วันแรกผมให้กินยาลดไข้ เช้าเม็ด เย็นเม็ดนะครับผม แล้วก็อาการก็เริ่มกินข้าวได้นะครับ เริ่มกินข้าวได้ แต่ก็ยังลุกเดินไม่ได้นะครับ ยังลุกเดินไม่ได้ ยังลุกแบบนี้ไม่ได้นะครับผม พอผ่านไปสัก 3 วันนะครับ ก็อาการเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคลานไม่ได้ ยังลุกไม่ได้ แข้งขายังขยับไม่ได้นะครับ ก็เลยไปที่ตัวอำเภอปศุสัตว์นะครับ ไปที่ร้านขายยาของสัตว์นะครับผม ไปบอกอาการนะครับว่าน้องหมาขาอ่อนนะครับ เขาก็เลยจัดยามาให้ 2 เข็มนะครับ ฉีดวันละเข็มนะครับ บอกว่าน้องหมาอายุ 3 เดือน น้ำหนัก 5 กิโลนะครับ เขาก็จะจัดมาให้เป็นยาตัวนี้นะครับผม ประมาณ 2 เข็มนะครับ อันนี้ก็ฉีดไปเมื่อวานแล้ว 1 เข็มนะครับ เย็นนี้ก็จะฉีดอีก 1 เข็ม น้องหมาสามารถ ขาหน้าสามารถยืนขึ้นได้นะครับ อันนี้สามารถยืนขึ้นได้แล้วนะครับผม สามารถนั่งตัวตรงได้นะครับ แต่ขาหลังยังไม่มีแรงนะครับผม ยาเข็มละ 50 บาทนะครับ 2 เข็มก็ 100 นะครับ ที่ไปซื้อมานะครับ น้องหมาอาการดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดเข็มที่ 2 แล้วก็จะมาอัปเดตอาการว่าน้องหมาสามารถเดินได้ไหมนะครับ นี่นะครับ น้องเทาได้ฉีดยาเข็มที่ 2 เมื่อวานนะครับผม เดี๋ยวให้เขาลุกเดินสิ นาโน
ลุก
ลุกเดิน ลุก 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 เท้า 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 นี่ครับ ลุกเดินได้แล้วนะครับผม หลังจากที่ฉีดเข็มที่ 2 นะครับ อาการโรคหัด หรือว่าแข้งขาอ่อนนะครับ กับสุนัขนะครับ ไปซื้อยามา 2 หลอดนะครับผม ฉีดวันละหลอดนะครับ หลอดละ 50 บาทนะครับ ท่านใดที่มีหมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ค่ารักษาพยาบาลประมาณหลอดละ 50 บาทนะครับ อย่างหมาตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หายแล้วนะครับ
อะไร ไอ้เทา
หายแล้วนะครับผม
ไอ้เทา ทำไมเลอะตรงนี้
สวัสดีครับ
ไม่ดู